สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ เอาละครับจากอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ขวัญใจชาวทุ่งได้เอาปุ๋ยหมัก สูตรของขวัญใจชาวทุ่งเองนะครับที่ ฮอนออกจากไก่ดินเพาะนั่นแหละครับออกจากดินเพาะปลูกนั่นแหละ มันเหลือเป็นกากเป็นหยังขวัญใจชาวทุ่งก็เอามาใส่ นะครับเอามาใส่ผักมาใส่ต้นไม้นะครับ เจ็ดวันผ่านไปนะครับ มีผลตอบสนองจังไดแน่ เอามาเบิ่งประสิทธิภาพของปุ๋ยหมักที่ขวัญใจชาวทุ่งเฮ็ดนะครับเอาแปลงหอมแปลงนี่ก็อาจจะใส่ได้พี่น้องได้นี่ นะครับมีเศษมีกากของเขาอยู่นี่นะครับเนี่ย นะครับแล้วก็เอาเอาฟางรักษาความชื้นนะครับ กับปรากฏว่าต้นหอมของเขา จะเริ่มเติบโตดีนะครับพี่น้องต้นใหญ่ต้นงามอวบกรอบ สวาน บอกไปละ <laughs> นะครับอ่ะนะครับเฮ็ดให้พืชพันธุ์ของเขาเจริญเติบโต นะครับโดยปุ๋ยหมักสูตรที่ขวัญใจชาวทุ่งผลิตขึ้นมานี่นะครับพี่น้อง อุดมไปด้วยแร่ธาตุต่างๆที่เป็นประโยชน์กับพืชและก็จุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์เนาะพี่น้องเนาะ นะครับเมื่อเขาใส่ลงไปในดินปั๊บจุลินทรีย์ที่มีอยู่ในปุ๋ยหมักนั่นนะครับเขาก็จะทำงาน เฮ็ดให้ รากพืชดูดธาตุอาหารไปใส่ได้ดียิ่งขึ้นแล้วก็ ซอยย่อยสลายละลายแร่ธาตุออกมาให้พืชได้กินหลายนะครับสรุปแล้วก็คือเป็นปุ๋ยหมักที่มีประสิทธิภาพนั่นเองนะพี่น้องเอานะครับไปเบิ่งอายุทั้งเทิงนะครับก็จะเสาทุ่งใส่หยังมาเนี่ยนะครับที่ใส่ไปเมื่อนั้นก็มีใส่หมักเผากับใส่หมักละมุดเนาะพี่น้องเนาะนะครับใส่หมักเผาใส่หมักละมุดนะครับส่วนผักขาเนี่ยยังบ่ทันใส่พี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้เราจะใส่นะครับ ใส่หมากละมุดนะครับพี่น้องก็เริ่มจ่อหมากแล้วเด้นะครับ จ่อหมากแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับ นี่ละใส่เนี่ยเนี่ยพี่น้องเห็นป่ะ นี่นะครับนี่ นะครับเราซื้อว่าตอบสนองดีนะครับ บางอีก หมากพริกก็เป็นหมาก นะครับ หมากเผา นะครับใบเขียวขึ้น ใบเขียวใบใหญ่ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะนะครับใส่ขึ้นกันได้หมากเผาก็ได้นะครับ โอ้ผักขาตัวนี้ล่ามขึ้นแล้วเดี๋ยวสิจะตัดลง นะครับพี่น้องหมากพริกอยู่กับมะเขือก็ได้ใส่หมากพริกช่วยมะเขือเนี่ยมันเถาแล้ว นะครับหมากพริกก็ออกหมากเลยบัดนะครับ โอ้โธ่ศัตรูหมากพริกพี่น้อง ง่อยกินใบหมากพริกใส่เนี่ยบ่ได้เกรงใจเจ้าของพริกจังเม็ดต้นบักนี่ โอ้โธ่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 ตักกะแตนเนาะพี่น้องเนาะ ตักกะแตนอ่ะ เนี่ยนะครับ ตักกะแตนโม่ขายตัวละบาทขายบ่ขาด ขายตัวสลึง <laughs> อ่ะไปนี่ มันบ่ ทำลายกันเนาะอยู่น้ำกันพี่น้อง <laughs> อ่ะล่มมาแล้วบัด นี่นะครับเริ่มติดหมากทุกต้นแล้วเด้บัดนี้ละมุดของเฮานะครับหลังจากได้ปุ๋ยไป เนาะพี่น้อง มะพร้าวก็เริ่มถอดยอด โอ้น้ำแห้งพี่น้องเลย นะพี่น้องนี่นู่นนี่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 เห็นบ่เนี่ยหมากแล้วบัดนี้โอ้พุ่นน่ะโอ้หมากหลายอยู่พี่น้องพุ่นน่ะจับหมากเต็มเลยบัดนี้ นะครับหลังจากเขาใส่ปุ๋ยหมักไปเนาะ นะครับ นี่หมากพร้าวต้นนี้พี่น้องนะครับแตกยอดขึ้นมาอีกแล้วนี่ แต่กี้บ่มียอดเนาะว่ามันสิตายเพราะว่าต้นนี้ขี้ไล่ก็มู นี่ดิ พันยอดแท่งออกมาแล้ว ถือว่าเป็นประสิทธิภาพของปุ๋ยหมักของเฮาน้องพี่น้องเนาะ อ่ะหมักทั่วก็เริ่มไหวแล้วพี่น้องเก็บไปหลายสุดแล้วนะครับ บ่เบิ่งละมันไหวแล้ว อ่ะ หมากอันนี้ก็สร้างสะมะกอกฝรั่งนะครับเป็นหมากแล้ว ก็จะใช้ถุงกินโอ้งานนี่ พี่น้อง ซ้ำจะกินสมกินแซวเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดพริกเกลือขึ้นมา กับ เป็นดอกเต็กอยู่นี่ ผักขาข่าตะไคร้ นะครับอยู่ในหัวในสวนของเฮา ละมุด นี่พี่น้อง มะพริก ใบเริ่มเขียวขึ้นมาแล้ว ฟื้นจากอาการกุดๆจังๆแล้วนะ ประสิทธิภาพของปุ๋ยหมักที่เฮาใส่นะครับพี่น้อง แต่ใบอ่อนเอเล่ ติดหมากแล้ว นี่นะครับลูกเล็กๆนี่ เอาใส่นี่ละนะครับ ดีนะครับ เฮ็ดให้ดินมีความชื้น มันเป็นหมากทุกต้นแล้วตัวนี้ เป็นหมากทุกต้นแล้วตัวพี่น้อง นะนี่หมากพริกซับสิกินนี่ เก็บกินทุกเมื่อ นะครับ หมากหุ้งเตี้ย <laughs> นักเตี้ยบ่เตี้ยติดต่ำติดขี้ดินเนี่ย นะคืบคืบกลัวๆต้นเขา นะครับอ่ะแต่จังนั้นก็ได้ต่ำแล้วเนาะ อ่านว่ามันสิขึ้นสูงกว่านี้บ่ขึ้นพี่น้องได้เท่านี้แหละเป็นหมากเสยเลย หมากหุ้งเตี้ยพูดคือกันแหละครับผู้ปลูก ปลูกได้ ปลูกคือเจ้าของคัก นะหมากพริกกำลัง เต็มต้นที่จริงติดติดหมากมาตลอดนั่นเลยเนาะ
กินตลอด
เก็บกินตลอดหมากพริกกันนี่เฮาปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกใส่นี่ เก็บกินตลอดเลยเป็นพริกขี้นกมาสั่น ยายแก้วว่าพริกขี้นก อันนี้ก็เป็นหมากหุ้งเตี้ยอีกเหมือนกันเลยใกล้แล้วนี่ สะอ่อนกอข้าเพิ่นกำลังงามพี่น้อง ค่ะเจ้าน้อย เจ้าน้อยก็แท่งยอดขึ้น เจ้าน้อยก็เออแท่งยอดเพราะเจ้าน้อยก็แท่งนอ อันนี้ลกนอมัน ไปหนึ่งใส่ปลา ยายแก้วไปสะอ่อนผักหอมเจอปุ๋ย นะมาพริกเนาะพี่น้องเนาะ สวน ก็ดังไฟไว้สมอ อ่ะ ถ่ายพี่ให้น้องเบิ่งนะครับ เอาปุ๋ยที่เฮาผลิตขึ้นมาใส่นะครับสังเกตเอาผักขาเฮา แต่ตกภูมิเขียวดีขนาดเจ้านายก็ถอดยอดเนาะขนน้ำใส่ดูๆนี่ก็ ออกยอดต้นเนี่ยมะพร้าวนะครับกำลังงามเลย เป็นมะพร้าวน้ำหอม บ้านแพ้วสมุทรสาคร พริกขี้หนูเพชรนะครับ นี่นะครับผักขา ผักอีตู เห็นไหมมันท่วมปลาตะไคร่แล้วพี่น้องมะพร้าว แต่กี่หมนอยู่ปลาตะไคร่มันนะครับ เจอปุ๋ยที่เขาจะถ้าทุ่งเอาเฮ็ดนี่แหละนี่ นี่ พ่นตะกี้ลี่อยู่ปลาตะไคร่ไม่ได้บ่ขึ้น <laughs> พอได้ปุ๋ยแล้วขึ้นเลย
โคตรอัน อันนี้ไปกี ไปยัง
นี่เห็นบ่ท่วมปลาตะไคร่แล้วแต่กี้อยู่ใต้มันว่าสิตัดใบตะไคร่ออกมันงำมาสั่น
ต้องตัดมัน
ท่วมแล้วบ่เนี่ยพ้นแล้ว
ต้องตัดมันแห้ง
พ้นปลาตะไคร่แล้วเนาะ
บ่งาม
เอาพาพี่น้องย่างเบิ่งท่านี่บ่บ่ได้เบิ่งพาเบิ่งจักเทื่อ อ่ะโค้งน้องหน้าเฮานะครับ คอยปลูกคอยฝังคอยเป็นคอยไป ครับยายแก้วไปฉีดยาวัคซีนแขนลอย หดน้ำบ่ไหวว่าซั่น ใบอยากเหลือง แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะเนี่ยยอดอ่อนยังมีอยู่บ่ตายนะครับ ตัวนี้ก็คือกันน้องพี่น้อง นี่เนี่ยกำลังสิแตกยอดอ่อนนี่ บ่ตายเนาะ เอารอบนอกเนี่ยครับปลูกไอ้ ไม้ผลใส่นะครับรอบรอบขอบสระทั้งนอกเนี่ยปลูกไม้ผลใส่ อันนี้เป็นไผ่กิมซุงนะพี่น้องเนาะก็ใส่ปุ๋ยขึ้นกัน นะครับกำลังขึ้นได้ไผ่กิมซุงสองกอ นะครับ ไผ่กิมซุงสองกอฝนสิมาเขาก็ได้กินนอแล้วนะครับ ส่วน หมักไอ้ม่วงนะครับพี่น้อง เขาก็ใส่ขึ้นกันนี่นะครับ ใส่ให้แล้วก็กบด้วยฟาง นะครับกำลัง แตกยอดแล้วเนี่ยนะครับกำลังงามเลย นะครับ ทางนี้ใส่หมักม่วงกับกล้วยนะครับได้กล้วยมาตั้งแต่ เดี๋ยวนะมาตั้งแต่ทั้งประจวบบ้านลูกสะใภ้ นะครับนี่กำลังงามเลยพี่น้องนะครับ กบไว้ แห้งบ่พี่น้องนาแรง แห้งกรอบเลยเนาะมีแต่ฟาง นะครับปีนี้เขายายแก้วงามฟางหลาย <laughs> ระวังแต่ไฟสิมา ฮะมะม่วงกำลังขึ้นพี่น้องนะครับได้ปุ๋ยอันนี้ละใส่ นะครับใส่ปุ๋ยไปสองเทือเนาะ กล้วยกำลังปีนใบอ่อน นะครับฟังท่านี่ปลูกไม่ผลใส่พี่น้องนะครับ นี่มะม่วงบางต้นก็เริ่มดอกแล้วนี่ นะครับคือจังสิ นี่เริ่มดอกแล้ว ใช้ฟางคลุมโคนต้นเพื่อรักษาความชื้นแล้วก็ ทับด้วยปุ๋ยหมักนั่นเองนะพี่น้อง นะครับกำลังงามเลยมะม่วงเขาพี่น้องนะครับ ต้นสูงเป็นเม็ดแล้วนะครับ นะครับปลูกว่างนี่ละว่าง สีดำหน้านี่นะครับก็ได้ ห้าหกเดือนเนาะสำหรับมะม่วงเขาเป็นแถวเลย โอ้เสียงป่าใหญ่พี่น้อง นี่นะครับที่แรกติดขี้ดินได้แรดด้วยนะครับเขาจะใช้ทุ่งย่านบ่ใหญ่สันเพราะว่า ดินตัวนี้เป็นดินหิน นะครับเวลาปลูกก็เลยเบาะเป็นหลุมใหญ่ๆแล้วก็เอา ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกลงหลายๆเลยจังปลูกนะครับกับปรากฏว่าขึ้นแล้วนะพี่น้องแต่กี่ต้นคืบเดียวนะครับมะม่วง นี่ใหญ่แล้วพี่น้องนะครับ สูงเป็นเม็ดแล้วแตกยอดแตกนั่นดีแล้ว นะครับอ่ะก็ ปุ๋ยตลาดยังพอท่านใส่จักเม็ดพี่น้องเฮ็ดใส่แต่ปุ๋ยที่เจ้าของเฮ็ดนั่นแหละนะครับ อันนี้เป็น ชมพู่เนาะ หมักชมพู่จริงๆเป็นไม้อยากมากน้ำเจ้าหน่อย ต้องหดดูๆนะครับแต่ก็แตกกอแล้วละแตกพุ่มแล้ว อันนี้เป็นมะขามหวานเพชรบูรณ์ นะครับลูกสะใภ้ซื้อมาปลูก ลูกสะใภ้ซื้อทัดต้นมา คนใจเสื้อทุ่งเป็นผู้ปลูกเอ้า นกมานอนแล้วพี่น้องพุ่มน้อยๆก็มีนกมานอนแล้วขี่ใส่เสย นะครับกำลังใหญ่เลยพี่น้อง นะครับต้นแข็งแรงเลยต้นใหญ่ ขามหวานพันธุ์เพชรบูรณ์เนาะพี่น้องเนาะ สลับกับหมักชมพู่ แล้วก็มะขามหวานอีก นะครับใส่มาทวีเป็นนั่น อิหยังก็ล่ะ ขนุน น้ำ นาแรงเนาะพี่น้องเนาะลงวืดวืด โครงการบ่อตกปลาจังสิเป็นจังไดละน้ำขึ้นลงถึงพุ่นนี่ ปลาก็กินเบ็ดดีเบ็ดเป่าป้อนลงไปก็ยังพากันกินว่าเถอะ อันเปิดมาเขาบ่ซิเอาซิเอาสิบ่เบิดภายใน บ่พอสองอาทิตย์จะบ่สิบ่เบิดก่อนนี่ นะครับพี่น้องเห็นฝูงปลาบ่ เล่นน้ำเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่ มันไปเป็นหมู่เลยฝูงปลาพุ่น เอาคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้ามีหยังดีๆจังพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ให้เก่ามื้อนี้บ่มีเวียกหยังพาพี่น้องเลาะ เบิ่งต้นไม้นะครับเบิ่งการเจริญเติบโตของโคกหนองนาเฮาต้นไม้ที่เฮาใส่ปุ๋ย แล้วก็มาติดตามเบิ่งว่ามัน เฮ็ดให้พืชผักเฮ็ดให้พืชผลเฮางามจริงบ่สำหรับปุ๋ยที่เฮ็ดขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะนะครับอ่ะครับพี่น้องได้เห็นประจักษ์แก่สายตาแล้วนะครับโดยเฉพาะหมากละมุดกำลังเริ่มติดหมากนะครับ อ่ะเดี๋ยวมื้อนี้จะทำการผสมดินปลูกโดยเอา กอง ปุ๋ยหมักใบซ้ำสาไปผสมกับ ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกที่หมักไว้ทั้งพุ่นนะครับพี่น้องเพื่อเฮ็ดเป็นดินถุงเนาะนะครับมื้อนี้เนาะคลิปหน้ามีอย่างดีๆจะพ้อกันใหม่นะครับฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ให้เขาด้วยพี่น้องเด้อนะครับขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ